สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับคลิปนี้จะมาบอกข่าวดีครับ เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ คือรัฐบาลโดยหน่วยงานกสทช.นะครับหน่วยงานกสทช.นี่จะ แจกเน็ตให้พี่น้องประชาชนใช้ฟรีนะครับ พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ใช้เน็ตฟรีก็คือผู้ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ใช้ซิมของทุกค่ายไม่ว่าจะเป็น AIS One Two Call True Move นะครับ ก็จะได้ใช้เน็ตฟรี10 จิกใช้ฟรีเป็นเวลานาน1เดือนนะครับกสทช.เนี่ยเขา จัดทำโปรโมชั่นนี้เพื่อที่สนองนโยบายรัฐบาลครับคือรัฐบาลอยากจะให้ประชาชนอยู่บ้าน เมื่ออยู่บ้านก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารออนไลน์ต่างๆก็จำเป็นจะต้องมีเน็ตนะครับกสทช.ก็สนับสนุนโครงการของรัฐบาลให้อยู่บ้านนะครับให้ประชาชนอยู่บ้านเพื่อจะหยุดการแพร่เชื้อเพื่อชาตินะครับหรือสโลแกนสั้นๆที่ว่า อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเพื่อควบคุมป้องกันโควิด -19 นะครับ อ้าว ทีนี้ ผู้มีสิทธิ์ที่จะใช้เน็ตฟรีครับก็คือผู้ใช้ซิมแบบเติมเงินนะครับแล้วก็ปกติก็ใช้ โปรโมชั่นเน็ตที่ ไม่เกิน10จิก นะครับส่วนผู้ที่ใช้เน็ตโปรโมชั่นเกิน10จิกอยู่แล้วไม่มีสิทธิ์นะครับหรือพวกที่ ใช้โปรโมชั่น แบบ รายเดือนแล้วก็ ใช้โปรโมชั่นเน็ตแบบ unlimit อันตัวนั้นเขามีเน็ตมากกว่า10จิกอยู่แล้วก็ไม่ให้นะครับกสทช.ก็จะให้ผู้ที่ใช้เน็ตแบบเติมเงิน นะครับใครที่อยากจะรับสิทธิ์ก็ ฟังดีๆนะครับเขาจะเริ่มให้กดรับสิทธิ์10เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ใครที่กดรับสิทธิ์ในช่วงวันที่10เป็นต้นไปถึงไม่เกิน30เมษายนนะครับ เมื่อกดรับสิทธิ์แล้วก็จะได้ใช้เน็ต10จิก ฟรี1เดือนนะครับ นับจากวันใช้ไป30วัน กดในช่วง10ถึง30เมษายนนะครับกดรับสิทธิ์ วิธีกดรับสิทธิ์ก็ง่ายๆครับง่ายมากครับ ก็คือ กดดอกจัน170ดอกจันกดหมายเลขประชาชนสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เมื่อกดไปสักครู่ประมาณ 3-5 นาทีครับ โอเปอเรเตอร์ของ แต่ละค่ายเขาก็จะตรวจสอบสิทธิ์ก่อนว่าใช้เกินสิทธิ์ไหมคือเขาให้ใช้1คนได้แค่1เบอร์1คนได้แค่1สิทธิ์นะครับเมื่อผ่านก็จะส่ง SMS แจ้งกลับมาก็ใช้ อินเทอร์เน็ตได้นะครับ เอาฟังอีกครั้งนะครับวิธีกดรับสิทธิ์ครับ กดดอกจัน170ดอกจันกดหมายเลขประชาชน13หลักตามด้วยกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกรอประมาณไม่เกิน5นาที ก็จะมี SMS ตอบกลับมา ก็ใช้ได้ครับ อ้าวรอรับนะครับรอรับเน็ตฟรีเริ่ม10เมษายนกดเข้า รับสิทธิ์ฟรีได้ครับ สวัสดีครับ